สวัสดีครับวันนี้เราก็มาอยู่กันที่บึงสำราญนะครับผมเราก็จะเอา Maxel นะครับเจ้าเป๊ปซี่ของเรามา test ที่บึงสำราญหน่อยนะครับผมว่ามันเป็นยังไงนะครับวันนี้ เรามากับแก๊งนะครับนี่ครับผมนี่แก๊งค์ซอย1นะครับสวัสดีครับ เดี๋ยวตามมากันอีกนะสายๆคิดว่าวันนี้น่าจะสนุกนะทั้งวันเลยวันนี้เราจะอยู่กันตรงแถวๆแพที่90นะก่อนถึงปลายฟ้านะครับวันนี้ปลายฟ้าเขา ปิดซ่อมบำรุงอยู่นะครับก็เลยไปไม่ถึงปลายฟ้าแต่ก็โอเคแถวนี้ก็สนุกแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเจอไซส์ใหญ่ๆแล้วMaxel Red 60 Pro เนี่ยจะเป็นยังไงนะครับผมไปเดี๋ยวไปดูไม้แรกกัน วันนี้นะครับผมเราก็มากับ นี่นะหัวเชื้อ ซอย1นะครับผมมาใครอยากได้ก็ติดต่อพี่ก๊อฟมาเดี๋ยวผมจะ แปะลิงก์พี่ก๊อฟไว้ให้นะครับผมก็
ไหนวะปลาทุกตัว
เว้ยไม้แรกก็แตกเลย
ไม้แรกซ้อมก่อนครับไม้แรกซ้อมก่อน
มาดูไม้สองของเรานะครับผมจะแตกไหมเนี่ย รู้สึกปั้นลำยังไม่ค่อยเข้าที่เลยนะ สมาชิกของเรามาอีกหนึ่งท่านนะครับจ่าชัยนะฮะสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ปลายังไม่ขึ้นเลยจะลงกระชังแล้วนะเตรียมตัวแล้วนะ
เตรียมตัว
วันนี้ ไซส์100แน่นอนนะฮะ
ใจลอยแล้วเตรียม
เตรียมตัวแล้วนะ โอ้โห
ลงกระชังครับ
ครับพี่ก๊อฟขอลองแม็กเซลบ้างนะฮะนี่ ดูแล้วอาจจะเสียตังค์อีกคนนะฮะ
ตัดครับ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 ตัดตัด
โอ้โห ตัดครับตัดครับตัด
ผมว่าผมคงไม่เหมาะกับแม็กเซล
ตัดใช้ เอาแล้วเราไม่เหมาะแล้ว ปลามัน ตอดนะแต่ว่าจมจมขึ้นขึ้นจมจมยังไม่ดมตัวเบ็ดดีนะ เริ่มเข้าที่แล้วนะ ตอนแรกยังผสมเหยื่อรู้สึกว่ามัน เหนียวไปนะ เวลาตีก็แตกง่ายนะครับก็ให้มันฝุ่นขึ้นอีกหน่อยตามสไตล์เรานะเดี๋ยวมาดูกันไม้นี้กินไหม ดูดิกระดุกกระดุกกระดุกไม่ออกเลยอ่ะ เฮ้ยอะไรวะเนี่ย แล้วทุ่นหายไปไหนอ่ะ ทุ่นไปอะเนี่ยแต่
ขึ้นไปแล้วตัว
ไม่ขึ้น ย้อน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  จัดการให้หน่อยครับจ่าชัยฮะ ดูให้หน่อยฮะ อาการเป็นไงครับ
โอ้มันย้อนเยอะเท่าไหร่
ตุนหายไปแล้วปนินนะเอามาแล้วครับ
ปนินแน่เลย
ปนิน
ผมบอกแล้ว
เอาแล้วครับตัวแรกโอ้โห
<laughs> ผมบอกแล้ว
บอกเขาทอดเลยได้ไหมโอ้โหสั่งทอดเลยไซส์
สั่งทอดเลยครับไซส์นี้
ข้าวกลางวันนะ
แม็กเซล
แม็กเซลอีกหนึ่งคนแล้วนะฮะ เอ๊จะมาเป็นครอบครัวเดียวกันไหมเนาะ มับ โอ้โห สวยงาม นี่นะครับ
ไปเลื่อนดีจริงๆเลยอ่ะ
โอ้โห ตีก็ดีนะครับผม หมุนนิ่มนุ่มนวลนะเสียงก็ดัง
นุ่มมือเลย
สักตัวไหมฮะ
ทักตัวไหมครับ
ทำไปทำมานะตัวทำคลิปให้จ่าชัยแล้ว
เอาไปแล้วนะ
เป็นไงครับเป็นไงครับ
เอา
เอาครับผมจะ
เอาครับ
มับมับ
เอาละ
มาแล้วอย่างนี้ เอาครับตัก ปลดปลาหน่อยปลดปลาหน่อยครับผม
ที่ปลด
สายรับแขกนะครับตัวนี้เอาโดนข้างล่าง
โอ้ยไอ้หวาย
สวายใหญ่
สวายใหญ่สวายใหญ่อยู่
โอ้โหเพราะไปหวายทำไมตัวใหญ่ขนาดนี้
อันนี้ไม่เรียกสวายนะสวาย เป็นไงครับผมใช้ได้ไหมฮะ
ครับ อย่างนุ่มเลยครับ
ลอกดีด้วยลอกดี
ตัวนี้นะครับ
แม็กเซล
สุดฮะ
เรียกอะไรแม็กเซลอะ
นะครับ Rage 60 Pro นะตัวนี้ ไม่มีแล้วดึงขนาดนี้ มาพาย วิ่งแล้วปางขวาครับ ไปไหนพวก
เอาครับดูเดือดครับดูเดือด
ปลายฟ้าไปไม่ได้ลูก
ไฟฟ้ากำลังซ่อมอยู่
มีเฉลยมาด้วยอีกตวง
ช้อนก่อนได้ไหมเอาเฉลยออกก่อนนะ
ช้อนก่อนก็ได้ครับ เอาเฉลยออกให้เขาด้วยตอนนี้เขาอยู่น้อง
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง เอาเฉลยออกก่อน
โอ้
นัดมายังนัด ครับ มันย้อนแสงได้ดี
โอ้รับแขก เฮ้ยมันมีเบ็ดตัวเล็กด้วยอ่ะ
แน่ออกหมดเลย
เฮ้ยมีหลายตัวเลยเนี่ย
อืม
เบ็ดตัวเล็ก
เจ็บ
นี่อีกตัวหนึ่ง
ไปลูกโอเคขอบคุณครับ เอาแล้วคนนี้ สุดยอดมาก ยังไงครับไปปลาซ้ายครับซ้ายโล่งครับโอ้โหสบาย
สายลงครับ
ซ้ายโล่งฮะ
มีแต่พวกเราครับ
ไอ้ที่บอกว่าโล่งก็คือพันพวกเราไปหมดแล้วนะ <laughs> ก็โล่งแล้วไม่มีใครแล้วนะ
สวัสดี
ช่วยกันเยอะป่ะ
คนชมครึ่งคนดูนะครับ
โอ้โห เอ็นหนึ่งเปียเลยนะฮะ แบบนะโอ้เหมือนเป็นปลาเก่านะตัวนี้ นะครับปลาเก่าบึงสำราญนะครับ โอเคปล่อยน้องไปนะครับโอ้สุดยอดเลยคนนี้
ครับ
ไม่มีเหน็ดไม่มีเหนื่อยเลยฮะคนนี้ ตอนนี้เราก็พักก่อนนะเราได้ไปหลายตัวแล้วนะ ครับพี่ก๊อฟก็เลย ขอลองตีหน่อยมีอะไรมาแจกคะ
มีบ๊วยมาแจก
เหรอนะขอชิ้นหนึ่งได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ขอชิ้นนี้นะขอบคุณมากนะคะโอ้ยน่ารักจังเลยได้บวยจากเด็กมานะ เอ๊ะกินบวยแล้วจะบวยไปแนวเนี้ย <laughs> ครับเรามาดูพี่ก๊อฟตีกันดีกว่านี่ ดูนะครับว่าจะตัดใช้หรือตัดทิ้งฮะ <laughs> น้องพีไปแล้วนะฮะ ครับ โอ้โหเป็นไงครับ โอ้โห เนียนเนียนเลยไหมครับครั้งนี้ เนียนกริบ เดี๋ยวเรามาดูกันฮะจะกินหรือเปล่านะปลาขึ้นค้างทุ่นเลยนะเมื่อกี้ มาแล้
เอาของจ่าไปด้วยแล้ว
ว
เอาของจ่าไปด้วยแล้ว
โอ้จ่าโทษทีครับ
เดี๋ยวค่อยว่ากันเขาบอกเมื่อกี้
โดนว่าเลยเนี่ย โอ้
ครับครับมีเหนื่อยครับมีเหนื่อยครับตัวนี้
อุ้ยไหว เฮ้ยวันนี้เป็นอะไรกับสวายใหญ่เนี่ย
ผสมได้สูตรอะเด็กลูกพี่
<laughs> นั่นแหละนั่นแหละมาเก็ตดันเลยดันโอเคขอบคุณค่ะ เย
<laughs> ใจ้เย็น
พี่ก๊อฟผมกินหลายตัวผมพักก่อนนะ <laughs> ขิงก็อีกหัวเชื้อก็เขา เฮ้ยน้องพีดูเหงาเหงาไปนะ
ครับเหงาครับ
เหงาครับ นี่ครั้งที่แล้วน้องพีได้100 โลนะโอ้โหนี่สุดยอดนะแต่ครั้งนี้ไม่ขึ้นก็ยังไม่มีสิทธิ์พูดนะครับไม่มีสิทธิ์พูดครับ
สวัสดีครับ
ตึงแล้วเป็นไงฮะ
ตึงครับผม
ดูโอ้โห
ตึงเต็มตอเลยครับเนี่ย
เต็มต่อเลย ดูไม้ต่อไปของเรานะครับผม
รออะไรอ่ะ
ลงหัวปลา สวัสดีครับนะโอ้โหสมาชิกเพิ่มอีกแล้วฮะ
ครับผม
พร้อมไหมฮะนี้
พร้อมครับ
100 โลไหมฮะ
เมื่อเช้าไปทำ
มาประมาณ50
ไม่
โลได้ครับ
เดี๋ยวรอ
เดินทางมาเนี่ยนะ
เราก็เดินแซวชาวบ้านเขาไปเรื่อยนะ ยังประกอบเบ็ดไม่เสร็จเหรอฮะ
ยังครับโอ้ย
โอ้ ผมเหนื่อยแล้วฮะ
อ๋อ
หลายตัวละ
อ๋อ ทำอะไรครับ ปลดใช่ไหมครับ
ปลดหลายตัวแล้วฮะไม่ได้เองนะ ตัวนี้น่าจะ มีไซส์นะพี่ เอ๊ะคือแปลกๆนะ นี่10 กว่าโล ปึ๊บ ไซส์ดื้อนะไซส์ดื้อนะ เฮ้ยโอ้โหโอ้ยนี่แย่งซีนอ่ะแย่งซีนอ่ะแย่งซีนอ่ะโอ้โหปลาเขากำลังจะขึ้นอ่ะดูไอ้คามือเฉยเลยโอ้โห ปึ๊บมับ แต่ละคน เดี๋ยวเรากลับไปดูปลาพี่ก๊อฟก่อนนะ ดื้อนะฮะไม่ยอมเลยนะไม่ยอมเลย เอาแล้วน้องลอยขึ้นมาแล้วขึ้นไหมช้อนเข้าแล้วนะครับโอ้โหสุดยอดเลยฮะ ก็เป็นงั้นเป็นคนช้อนปลาก็น่าจะดีนะเขาตีให้ปลาไม่แดกเลยอ่ะ โอ้ยโอ้โห ไซส์4นะครับผม3กว่าถึง4นะน่าจะมี โอ้ยโดยพี่ก๊อฟซอย1นะฮะหัวหน้าแก๊งนะฮะ คือตอนนี้ไม่รู้จะถ่ายใครนะคันนี้ก็กินนะปลายฟ้าก็ยังกินอยู่ นี่ก็กิน ปลาซ้ายซ้ายซ้ายเลียดซ้ายเลียดมาแล้วเดินตามนี่ตามครับตาม
โอ้ตัวหางมันเลอะเลย
วิ่ไปรอดไปเลยรอดเลยนะถอยหลังนะถอยหลังโอเคครับโอ้ยซอย1ทำงานเป็นทีมโอ้ย
ซอยหนึ่งครับวันนี้ซอยหนึ่งมาครับ
โอ้ยกูถ่ายใครก่อนวะเนี่ย กูงงหมดแล้วปลาซ้ายครับปลาซ้าย ดุเดือดนะฮะ พีไปนู่น
ไอเราก็เซียนเขาปลากินกันหมดเลยครับเนี่ย
เอ้ยมาตีอะไรอยู่กลางเขาอะ
ซอยหนึ่งก็ของแท้ครับวันนี้
โอ้โห ฮะ เดี๋ยวตอนบ่ายเดี๋ยวเจอซอยจุเดี๋ยวเจอ
เจอซอยจุ
หิวเว้ยอยากกินซอยจุ ครับโอ้โหตรงนี้นี่ชุลมุนนะฮะชุลมุน ครับ
อยู่ไหนอ่ะ
นี่ครับโอ้โห อะไรกันครับเนี่ย ดุเดือดครับตรงนี้ เอาครับโอ้ยตัวแรกของนาอาร์ตฮะตัวแรกของนาอาร์ต เฮ้ยกระโหเอาเฮ้ยสวิงมาถ่ายรูปหน่อยโอ้
ยังเล็กไปนะ
ย ฮะเล็กไปเหรอ โอเค โอ้โหตัวแรกนะครับกระโหมานะฮะเอาดันเลยลูกดัน
ดัน
โอเค โหเก่ง
ครับ
นี่ถ้าไม่ได้กู้ภัยนี่เลยนะ เอาเดี๋ยวไปคันนู้นต่อครับคันนู้นต่อ เฮ้ย ครับปลาขวาครับปลาขวาเล่นเลยลูกรอดมา เอาครับตัวนี้ยังไงฮะ หุยโอ้โหย เอาละครับได้ลงกระชังหรือเปล่าเช้านี้ เอาครับลงกระชังฮะโอ้โห สุดยอดนะฮะ เหนื่อยไหมครับเมื่อกี้โอ้ยดูเหงื่อท่วมเลย โอ้ยเหงื่อหยดเน็ตเน็ตเลยโอ้โห
ได้เรื่องนะ
ได้เรื่องได้เรื่องนะ โอ้โห ซอยหนึ่งเขาโหดจริงๆนะ โอ้โหนี่นะฮะน่าจะไซส์7 ถึง 8นะ ไซส์ใหญ่
แปดมีแปด
ไซส์ใหญ่นะแต่ว่า มันผอมไปนิด แต่สวยครับสวยครับตัวแรกของเรานะครับ
น้องฟองมาแล้ว
อ้าวโอ้โหโอ้โหโอ้ยเอ้ยโอ้โหโอ้โห
ซอยหนึ่งครับซอยหนึ่ง
รู้แล้วโฆษณาทั้งคลิปกูเลย จ่ายตังค์มาเนี่ยโอ้โห tie-in กันสุดๆฮะ เดี๋ยวขึ้นให้ทั้งคลิปเลยซอยหนึ่งนะโอเค
โอเคครับผม
โอ้โหแต่เดือดจริงนะกินกันทุกคันนะครับเงินโอ้โห
ใช่ครับ
ดูเดือดดูเดือด
คนละตัว
โอ้โหเอาครับเอาครับอันนี้
โอ้โห
โอ้โหเอาใหญ่อีกแล้วใหญ่อีกแล้ว
ซอยหนึ่งครับ
ซอยเอาอีกแล้วพูดอีกแล้วพูดอีกแล้วโฆษณากันทั้งคลิปเลยโอ้ จ่ายตังค์ด้วยนะ tie-in ขนาดเนี้ย
นึกว่าตัวเดียวกับพี่เอ๋
แต่ตอนแรกนึกว่านี่นะนึกว่าโดนกันสรุปคนละตัวนะฮะโอ้ยดูดิเยอะกันไม่พักเลยอ่ะ โอ้โห
หายตัวครับพี่
โอ้โหดูแต่ละคน เดี๋ยวคราวหน้าถ้ามากับแก๊งนี้ต้องทีมงานสักกล้องสัก4ตัว โอ้กินกันทุกคันเลยอะดูดู โหจริงเอาพี่ก๊อฟเดินนู่นแล้วนะครับปลาออกซ้ายนะคิดว่าน่าจะมีไซส์นะมีไซส์นะฮะ เอาครับโอ้ยลอยมาแล้วครับ
หาง
อะไรนะฮะ
หาง
ซอยหนึ่งอยู่ไหม
อยู่ครับอยู่ครับ
ซอยหนึ่งนะ ซอยหนึ่งเอาห่างแล้วนะ เพ่ครับถ้าจะตกน้ำยังไงที่คอฝากไว้ก่อนนะฮะ รับฝากครับ นายเอครับนายเอครับยังไงฮะเอาแล้วปลาเก่านะปลาเก่าบึงเก่านะเอา ไม้แทงครับไม้แทงไม้แทง โอ้ย
ไปแล้วไปใหญ่แล้วไปใหญ่แล้ว
แม่ง เอาของพี่ก๊อฟเหมือนจะขึ้นแล้วนะฮะเราไปดูไซส์พี่ก๊อฟมั่งนะ เป็นไงครับพี่
เหงื่อแตกนะครับ
โอ้โห ใสสวยมาอีกแล้วนะครับโอเค เดี๋ยวเราเอาน้องขึ้นมาแล้วก็ ปลดแล้วก็ปล่อยน้องนะครับมา เอาครับ เอาไงฮะ ขึ้นไหมขึ้นยัง เฮ้ย จะบอกว่าปลาที่นี่มันไม่ลอยหัวให้ต้องหลักแล้วโป๊ะเลย งัดแล้วเร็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 ว โอเค
สวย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 
อ้าวเกิดอะไรขึ้นฮะจ่าชัย
โอ้โห
กอเอ็นใหม่คือยังไงฮะ
ปลามันลากสุดเลยครับ
สุดเลยฮะแล้วเรียบร้อย
ครับ เรียบร้อยครับ
ว้าวเอาใหม่ฮะเอาใหม่ฮะ เอ็นเรามีเยอะฮะ
นี่ครับ
เฮ้ย ไม่ได้ปลาเลยเรา
ยังไม่ได้สักตัวได้ตัวหนึ่งตอนเช้าครับตอนนี้เงียบกิ๊บเลยครับจะ10 โมงแล้วครับ
เฮ้ยเขาซอยหนึ่งทำงานเป็นทีมเนี่ยก็อยู่ทีมเขาไม่ใช่เหรอ
ไม่ผมคอยปลดปลาคอยช้อนปลาไงนะตัว
อ๋อเฮ้ยแย่งหน้าที่นะ
แย่งหน้าที่นะตัววันนี้
เดือดกันอีกแล้วนะครับตอนนี้นะอาร์ตก็กำลังจะขึ้นนะฮะจ่าชัยเมื่อกี้คามือใช่ไหม
คามือครับคามือครับ
โอ้ย โอ้สอบเอาอีกแล้ว tie-in อีกแล้ว
ซอยหนึ่งสุดทุกที่ครับ
โอ้โห ซอยจุพักแล้วอ่ะเหนื่อย
ซอยจุ
ซอยจุพักแล้วเหนื่อยโอ้โหกินยับเลย ไหนบอกทำงานเป็นทีมฮะลูกทีมคุณตรงนู้นอ่ะไม่เอาเลยอ่ะปลาไม่ได้อยู่คนเดียวนะลูกทีมอ่ะ นะฮะ โอ้ ใสสวยนะใสสวยนะครับปลานะอาร์นะ เดี๋ยวเอามาถ่ายรูปแล้วก็นี่ครับ หัวเชื้อสีแดงๆนี่ฮะหัวเชื้อแดงๆนี่ใช่ไหมเฮ้ย อ๋อ ให้เขาหน่อยให้เขาหน่อย เฮ้ยโอ้โหมาแล้วครับพระเอกของเราโอ้โหนาซีแม็กเซลฮะโอ้ยนู่นเลยโต๊ะนู้นเลยฮะ เฮ้ยโอ้แจ๋วมากแจ๋วแจ๋วแจ๋วทีเด็ดครับทีเด็ดคนนี้ เดี๋ยวดู
อย่า
หุย วันนี้ข้ออะไรมาฮะวันนี้เอาอะไรฮะเอาอะไรวะโอ้โหแม็กเซลครับโอ้โห ลุยฮะลุยฮะ
สอนผมตีหน่อย
ไอ้ยานี่คนนี้ตีไก่ดาวอังคารนะนี่ ครับไม้แรกของ นาซีนะครับ ครับ โอ้โหเป็นไงฮะ โอ้โหนี่สุดยอดฮะ เท่จริงฮะเท่จริงเลย โอ้โหนี่ก็กินกันไม่หยุดจริงนะฮะโอ้โหเดือดเดือดมากนะครับ เอาแล้วครับตัวแรกของนาซีแม็กเซล1 2มับให้มับ ระวังระวังระวังไอ้นี่นะ
มันปลามใหญ่นะอย่าเข้าใกล้ขอบนะ
โอ้ย
นั่นนั่นนั่น นั่น
เอาแล้วครับเอาแล้วดัน
เอาเทสหน่อยนะ
ไปขึ้นไปข้างหน้าขึ้นไปข้างหน้าเดี๋ยวคันเบ็ดฟาด เอาแล้วครับ
จ่าบอกจะมา
เอาเร็ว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 
จ่าก็พูดซะน่ากลัวเลย
นี่จากก็พูดซะน่ากลัวเลยไม่
สงสัยจะน่ากลัวจริงนั่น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 
เนี่ย ยั้งขาไว้เอาขาตั้งขาตั้งสอง
เชื่อแล้ว
พูดไม่ทันขาดคำฮะเอาแล้ว ไปโอ้โห ปลาบึกมีทั้งบ่อเอาปลาไหว
ไม่มีตาด้วย
สวายตาบอดมาด้วยตายแล้วโอ้แหมสวายทำเป็นยึกยักยึกยักดึงจะตกโอ้
โอ้ยไม่ตกแล้ว
ฮะ ตัวแรกนะฮะได้สวายตาบอดขึ้นมานะ เอาครับนี่นะซีแม็กเซลขายังไงขา กลาง
ฮะ
อย่างนี้เลยอย่างนี้
พี่พีปลากิน
ตั้งขาย่อขาดี
ให้นานาเขาเทรนก่อน
เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวตาพ่อนะตัวต่อไปอะ <laughs> นี่ถูกดูปล่อยมือเดียวดูถูกปลาด้วยยังไง
ไม่อะ
ไม่เห็นจ่าชัยหงายท้องเอาเนี่ย
ขาไอ้นี่หน่อย เอาเลยครับ ขาขวาเอา ถอยมาเยอะๆหน่อยดีขา
ขา
ไม่ใช่ขา
กลางไว้แล้วย่อขาหลังไว้
ขาหน้าตึง โดนพี่เขาละ
โทษนะครับไป
ขอ ไปเดินไป
ตามซ้ายตามซ้าย รอดมายกรอดไปรอดอันนู้นไปรอด
ยก
ไปไปกลับมาที่เดิม เนี่ยปลาตรงหน้าแล้วเยอะขึ้นอย่างเดียวเลยค่อยๆไม่ต้องแรง หน้าเริ่มแดงๆนะฮะ <laughs> หน้าเริ่มแดงๆนะยังไงฮะร้อนเหรอฮะ
เอาขาหลังให้ค้ำไว้
ร้อน ระวังตกรูนะระวังตกรูนะ
ที่ปาล์มก็อยู่ตรงนี้แล้วนะ
ระวังตกรูระวังตกรู เอาแล้ว โอ้โห สุดยอดฮะโอ้โห
พัก
พัก <laughs> ตอนนี้เป็นเวลาประมาณบ่ายโมงกว่าๆบ่ายสองนะครับ ก็ <laughs> เริ่ม เป็นไงครับพี่ก ร้อนจัดเลย สภาพคือแบบแต่ละคนนี่คืออ่วมกันไปหมดแล้วนะ มีน้องพีนะน้องพียังไหวอะ
ผมสู้ได้ทั้งวันครับผม
ก็ไม่ได้เยอะเลย
ก็ไม่ได้เยอะเลยครับ
<laughs> นะโอ้โหเว้นว่างไว้คน อ้าว ยังไหวไหมครับนะยังไหวไหม เหรอไหวนะโอ้ ทีมงานจ่าชัยนะว่าเป็นไงฮะ นอนแล้วเหมือนกันนะนอนแล้ว พักก่อนนะร้อนนะฮะ พักแล้วนะพักแล้วร้อนไม่ไหวฮะ เดี๋ยวเรา เจอกันใหม่ช่วงเย็นแล้วกันนะ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ บ่าย 3:40นะครับก็ ยังเยอะกันอย่างดูเดือดนะผมก็เพิ่งตื่นนะหลายๆคนก็น็อกไปนะเพราะว่าเรามากันตั้งแต่6 โมงเช้านะครับก็ คนที่ตามมาอะไรเงี้ยก็ยังเยอะอยู่อ่ะเนี่ยให้ดูนะครับ เนี่ยน้องก็ยังเยอะอยู่นะทุกคนก็แบบ โหดมากนะสู้แดดกัน โอ้ยกินไม่พักจริงๆเดือดเดือดจริงๆ นะจ่าชัยก็เพิ่งกลับลงสังเวียนเหมือนกัน <laughs> ไม่ไหวนะครับ นี่ <laughs> พี่กลับก็เพิ่งตื่นเหมือนกัน โอ้โหเดือดจริงวันนี้คือปลากินทั้งวันจริงๆอ่ะแบบ โหดมาก นะฮะ โอ้ยกินทุกคัน คือไม่เหงาเลยวันนี้นะฮะ สุดยอดมาก นะ เดี๋ยวเราก็จะเอาต่อแล้วนะเราก็จะสู้หน่อยละไม่ไหวนะ ไม่ยอมเลยอะ ดูขึ้นเบรกเลย จะฟูอยู่แล้วอ่ะ
ดันดันอีกนิดนึงก็ฟูแล้วมั้ง
พอเข้าหน่อยแม่งก็ออกอีกออกอีกนะ ตัวเดียวพักเหมือนเดิม เฮ้ยลอยเนี่ยเดี๋ยวนะอย่าบอกนะ
อย่าบอกนะว่า
อย่าบอกนะ
ปลาหาง
เฮ้ย อย่าบอก
หางเหรอหาง
เฮ้ย โอ้โหแม่ง ลอยแล้วเรียบร้อย ไปพักต่อ โอ้โหเกี่ยวท้องนะ ไซส์ดีด้วย เฮ้ยเสียดายเรามาดูความชิลของ จ่าชัยนะฮะโอ้โหเหมือนนั่งอัดปลาอยู่ไมอามี่ นะฮะนั่งโอ้โหเก้าอี้ชิลมาก เฮ้ยโอ้โห เอาฮะเฮ้ยอันนี้เล่นคันกี่ฟุตคะเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันครับคันเขาด้วยครับ
เอาคันเขาด้วยฮะเอาแล้วฮะ เอาโอ้โห
เดี๋ยว
เอาฮะไม่เหลือไกด์ให้สักตัวเลยนะฮะ เอาแล้วครับ ปิ๊บปิ๊บ
คันยืมเข้ามาครับ
คันยืมเข้ามานู่นนะเจ้าของดูหน้าซีดๆป่ะฮะน่ะ
คันยืมเข้ามาครับ
เจ้าของดูหน้าซีดๆอยู่ไหม อึ๊บ โอเค เอาครับ
ให้เดิมเลย
ว้าว มา1 กับ 3นะฮะ แม่จับคันไหนคันไหนก็พังฮะโอ้โหสุดยอดฮะคนนี้ เอาละครับ ถึงเวลาของป้าป่าแล้วนะฮะ
บอกไม่เอาไม่เอา
ไม่เอาไม่เอาไม่ได้นะมาแล้วต้องโดนนะฮะ
ใช่แล้ว
มาแล้วต้องโดนถือว่ามาถึงนะฮะ
เกือบแล้วครับเกือบยอมแล้ว
ขอจบบ้างดีกว่ามะ
นี่
ขอจบบ้างดีกว่ามะ
นี่
ขอจบบ้างดีกว่ามะ
นี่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 เอาเว้ยเอาแล้ว เอาไปครับงัดงัด ไหว สีเข้าไปอีกหน่อย ครับ นี่นะครับน้องสีขอจบเองตัวนี้ วัยรุ่นใจร้อนฮะขึ้นแล้วโอ้โห
ไปอีกแล้ว
ไม่ยอมนะไปอีกแล้วไม่ยอมให้ไปนะครับโอ้ย เบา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  โอ้โหสุดยอดฮะ นาซีแม็กเซลฮะโอ้โหสุดยอดฮะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา6 โมงเย็นแล้วนะครับทีมงานของซอย1ก็ยัง ตียังเยอะกันอยู่นะโคตรโหดเลยตั้งแต่6 โมงเช้านะยันเนี่ย6 โมงเย็นแล้วอะยังเดือดกันอยู่เลยนะครับเดี๋ยวพาไปดูนะ ดูนะฮะนี่ก็ยังเยอะกันอยู่นะเดี๋ยวดู นี่นะฮะ นี่นะครับนี่ก็ยังเยอะกันนะ โอ้โห สุดยอดจริงๆฮะ ไม่เหน็ดไม่เหนื่อยกันนะครับทีมงานเนี่ยโอ้โหเหนื่อยคำว่าเหนื่อยคืออะไร <laughs> เดือดเอ้านี่กินอีกแล้วครับโอ้ย ดุจัด โอ้โหแต่ละคน เป็นไงบ้างครับพักเหรอ
ร้อนมากเลยครับ
ร้อนร้อนนะวันนี้อากาศร้อนมากครับ เดือดจริงๆ โอ้โหนี่ก็นี่ top form นะคนนี้ ส่วนตัวผมเองก็ หมดแรงแล้วนะครับวันนี้ก็เป็น10 ตัวเหมือนกันนะครับหมดจริงๆ ทั้งที่ถ่ายแล้วก็ไม่ได้ถ่ายนะครับก็จริงๆวันนี้ตั้งใจมา test ระบบเบรกของ Maxell เนาะแล้วก็ ถูกใจเลยนะวิธีการเล่นที่ป้าเจี๊ยบสอนมาผมเล่นแล้วก็ รู้สึกว่าเล่นง่ายอ่ะเล่นโคตรง่ายปลาเข้าง่ายโอ้โหแบบเราไม่เสียแรงเยอะเลยนะใช้อุปกรณ์ให้เป็นประโยชน์นะครับก็ มันมากเดี๋ยว เราก็น่าจะอยู่ยาวยัน2 ทุ่มนะแต่ว่าเดี๋ยว ผมอาจจะไม่ถ่ายแล้วเดี๋ยวถ่ายให้ดูตอนสุดท้ายเราจะรวมกันถ่ายรูปอีกทีนึงนะเพราะว่าไม่เคยมากันเยอะขนาดนี้เหมือนก็ตกใจนะตั้งแต่แพ ประมาณ95นะ90 94 95นะ ยาวไปถึงแพ80อ่ะคิดดู15แพ นี่ไม่ได้จัดงาน meeting นะนี่คือแบบรวมตัวกันมาเอ้าพี่ก๊อฟครับโอ้โห ไม่ได้พักไม่ได้ผ่อน โอ้โหเหมือนรู้เลยว่ากล้องอยู่ตรงนี้พอดีอ่ะโอ้โหดังหน้ากล้องเลย โอ้โห
เปลี่ยนเสียงมาใหม่ด้วย
นะ โอ้โห เนี่ย ไม่รู้จะถ่ายใครแล้วอ่ะแบบ กินกันหมดเอ้านู่นก็กินอีกนะครับนู่นนะฮะนู่นก็กินอีก เดือดจริงๆนะฮะโอ้ย เดี๋ยวเราก็จะตกของเราบ้างนะแล้วเดี๋ยวถ่ายรูปให้ดูนะครับ ตอนสุดท้ายนะว่า มากันทั้งหมดกี่คนนะก็เป็นโอกาสที่ดีนะเพราะว่าเราไม่ได้รวมตัวกันเยอะๆอย่างนี้นะครับผมก็โอเค ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับผมนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Everything with กระตั้วด้วยนะครับ บ๊ายบาย โอเคนะวันนี้ก็ จบเพียงเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวเราก็จะตกต่ออีกสักนิดนึงแล้วเดี๋ยวก็กลับบ้านกันแล้วนะครับผม
กินเรื่อยๆครับกินไม่หยุดนะครับ
<laughs> ยังขิงอีก
เยอะไม่หยุดนะครับ
แต่กินเยอะจริงๆนะกินหนักดุเดือดจริงๆนะ
กินตลอดครับ
จ่าชัยนี่น่าจะมีสัก30ตัวนะ <laughs> พี่ก๊อฟนี่ก็น่าจะมี20ด้วยอ่ะโอ้โหผมว่าโหดอ่ะทุกคนแม่งโหดมากเลยไม่รู้เอาเรี่ยวเอาแรงจากไหนกันนะโอเคนะครับวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับบ๊ายบาย